กว่า ยี่สิบ ปีที่มีการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงทั้งทางประเทศจีนแล้วก็ประเทศลาวนะคะ ตอนนี้ทำให้สภาพนิเวศอัตราการไหลของน้ำนะคะ ไม่เป็นปกติค่ะ แม่น้ำโขงตอนนี้ระบบนิเวศเปลี่ยนไป ชาวประมงพื้นบ้านในอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยก็บอกค่ะว่าความหลากหลายของพันธุ์ปลาลดลง แล้วก็หาปลาได้น้อยลงค่ะ และเมื่อมีโครงการผันน้ำโขงเลยชีมูล ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการทบทวนรายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมนะคะ ชาวบ้านเขาก็กังวลค่ะว่าทิศทางการไหลของน้ำจะไม่เหมือนเดิมค่ะ จากเดิมที่ปลานะคะไหลไปวางไข่บนพื้นที่ทวนน้ำ แต่ว่าถ้ามีอุโมงค์แล้วปลาจะสามารถว่ายทวนน้ำมาวางไข่แม่น้ำโขงได้หรือไม่ค่ะ นี่เป็นผลกระทบนะคะที่พวกเขากังวลว่าจะกระทบต่อวิถีชีวิตค่ะ บริเวณบ้านคกมาตำบลปากตม แล้วก็ที่บ้านเชียงคานหมู่หนึ่งตำบลเชียงคานนะคะ จุดนี้เป็นบริเวณหัวงานที่จะมีการก่อสร้าง ถ้าหากรัฐบาลผลักดันได้จริงนะคะ แต่ว่าชาวบ้านก็กังวลค่ะว่าถ้ามีการผลักดันโครงการนี้เกิดขึ้นได้จริงนะคะ จะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิต การตั้งรกรากของหมู่บ้านกระทบต่อบ้านเรือนแล้วก็ที่ดินทำกินนะคะ เพราะว่า จะต้องถูกเวนคืนทั้งหมดค่ะ แต่ว่าชาวบ้านก็ตั้งคำถามว่า แล้วอัตราการจ่ายเงินชดเชยทั้งที่ดินพบทห้า ที่ดินสปก.แล้วก็ที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์นั้น มันจะตอบโจทย์และมันจะคุ้มค่ากับชาวบ้านได้จริงหรือไม่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับโครงการประตูระบายน้ำสี่สองรัก ว่ากันว่าถ้าเป็นที่สปก.นะคะ เฉลี่ยเพียงไร่ละ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นที่เอกสารสิทธิ์ก็จะได้เพิ่ม แต่ว่าท่ามกลางชาวบ้านตั้งคำถามนะคะว่าราคาที่ดินที่ติดริมแม่น้ำโขงขนาดนี้ตกไร่ละ สาม ล้านถึง สี่ ล้านบาท แต่ว่าค่าชดเชยของรัฐนั้นจะพุ่งสูงถึงหลักล้านหรือไม่ ชาวบ้านส่วนใหญ่นะคะ ก็บอกว่าไม่อยากย้ายรกรากถิ่นฐานไปทำมาหากินหรือว่าย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ เพราะว่านั่นหมายถึงว่าวิถีชีวิตความผูกพันของคนลุ่มน้ำโขงหรือว่าสายสัมพันธ์ของครอบครัวก็จะล่มสลายไปค่ะ ถ้าเป็นไปได้ค่ะ ชาวบ้านตำบลเชียงคาน อำเภอเชียงคาน ก็บอกว่าอยากจะให้รัฐบาลชะลอโครงการหรือว่าระงับยับยั้งโครงการนี้นะคะ เพราะว่ามันไปกระทบต่อวิถีชีวิต ของคนลุ่มน้ำโขงแล้วก็กระทบต่อการทำมาหากินของชาวอำเภอเชียงคานด้วยค่ะ